สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเคยมีอาการท้องเสียโดยไม่ทราบเหตุผลว่าไปทานอะไรมาหรือเปล่าคะ แล้วเมื่อมีอาการท้องเสียควรจะทำตัวอย่างไร จะต้องทานยาหยุดถ่ายโดยทันทีหรือไม่ วิทยาศาสตร์รอบตัวมีคำตอบให้ค่ะ ท้องเสียคืออาการถ่ายอุจจาระบ่อยเกินกว่าวันละ 3 ครั้ง หรืออุจจาระเหลวเป็นน้ำมากกว่าเนื้อ หรืออาจจะถ่ายเป็นมูกเลือด พบได้บ่อยในคนทุกเพศทุกวัย ส่วนสาเหตุของอาการท้องเสียได้แก่ การกินอาหารหรือดื่มน้ำที่ไม่สะอาด การแพ้อาหารบางชนิด เช่นนม เนื่องจากขาดเอนไซม์ที่ใช้ย่อยน้ำตาลแลคโตสในนม การกินอาหารมากเกินไป หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ คุณผู้ชมหลายๆ คนอาจจะคิดว่าเมื่อท้องเสียแล้วเราควรจะหายาหยุดถ่ายหรือยาแก้ท้องเสียมากิน แต่รู้ไหมคะ วิธีการเช่นนี้เป็นความคิดที่ผิดมากๆค่ะ เพราะว่าการกินยาหยุดถ่ายหรือยาแก้ท้องเสียทำให้ลำไส้ต้องกักเก็บเชื้อโรคเอาไว้นานขึ้น จะทำให้ท้องอืด ปวดและแน่นท้องมากขึ้น ดังนั้นถ้าท้องเสียไม่ควรกินยาหยุดถ่าย แต่ควรจะถ่ายให้หมด และถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังท้องเสีย ควรจะดูแลตัวเองดังนี้ค่ะ เมื่อเกิดอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ควรหยุดกินอาหาร 2-4 ชั่วโมง เพื่อให้ลำไส้หยุดการทำงาน หลังจากนั้นควรดื่มเกลือแร่ผงผสมกับน้ำต้มสุก หรือใช้เกลือป่นผสมกับน้ำต้มสุก เพื่อทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายสูญเสียไป หลังจากนั้นจึงเริ่มกินอาหารที่ย่อยง่ายๆ เช่น น้ำข้าวใส่เกลือ โจ๊ก หรือข้าวต้ม งดอาหารรสจัดและที่มีกากใยมาก เช่นผักผลไม้ งดดื่มนมจนกว่าจะหายท้องเสีย และนอกจากนั้นก็รักษาตามอาการได้แก่ การให้ยาแก้อาเจียน ยาแก้ปวดท้อง หรือยาลดไข้